มาตาพ่อ
พ่อใช่ไหม
พ่อมีสิทธิ์ได้
นี่ สาม
อุ๊ย
หนึ่ง ก็สอง อืม ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว ว่าจะได้กี่อันเนี่ย อืม พ่อก็จะได้กี่อันเนี่ย
อืม ยากมาก อืม
โอ้ยได้แล้วอ่ะ เอ้ย
ได้กี่อันอันเดียวเอ้ยสอง
หนึ่ง สองโอ้ย อืม เดี๋ยวนะพ่อหนึ่งสองสาม สี่ โอ้ยไม่ได้อะแก ไม่ได้เลย
หนูแบ่งให้ไหม
ไม่ได้เลย
หนูช่วยไหม อืมหนูก็เล่นไม่เป็นอ่ะแต่หนูก็เล่นแบบว่ามั่วแบบนั้นแหละ
อืม
ได้ยังไงอ่ะ อันนี้ยากมากแล้วนะ
ได้ไหม
หนูว่าหนูต้องทำแบบนี้แล้วแหละ
พ่อก็จะได้ หนึ่งอัน ได้หนึ่งอัน
โห ทำไมพ่อไม่ทำตรงนี้หรอ
ตั้งได้กี่อันได้หนึ่งอืม
หนึ่ง
อืม
พ่อมีสิทธิ์ได้นะ อืมอืม อืมอืม
ก็ได้แล้วสองอัน
อืม
หนึ่ง
สโลว์
สอง
สโลว์ส
อือหือ
น่า
สามมัน
ไหนอะอ้าวเหรอนึกว่าได้แค่หนึ่ง
อื
ตอนแรก
ม ไม่เบานะเราอ่ะ พอมั่ง
สาม
เฮ้ย เราก็จะได้เยอะนะ
สาม
หนึ่ง สอง อะไรเงี้ยนะสามเฮ้ย
หนูต้อง
ได้แล้วสอง สองอัน
อ๋อ มองไม่เห็น
อื ม ก็อันไหนได้ ก็เอาอันนี้ โอ้ อ้าว อืม
ยังยังไม่ทันให้น้ำให้กินยาเลย
ไม่ได้เลย
ว้าว เอาตรงนี้ได้ไหม
นะ หนึ่งแต้ม ไอ้ยาไอ้ยา ก็เอาตรง ตรงนี้ตรงไหน อันนี้ได้สอง นี่ หนึ่ง สองอ่า
อืม
พี่ตังอันนี้หมดแล้วก็ไปทิ้งมาวางไว้ทำไมตรงนี้
อะไรเหรอ
มีรอยใช่ไหม
ยังไม่หมด
หนึ่ง
มันยังใช้ได้อีกตั้งเยอะ
เสร็จพ่อ
โอ้โห
ได้สาม
ได้ตั้งสามแน่
แล้วก็จะได้ หนึ่ง ได้สอง แล้วก็ได้สามใน
โห ได้แค่หนึ่งอีกแล้ว หมดแล้ว หก
อืม หนูหมดแต่หนูนำพ่ออยู่ อืม เดี๋ยวนะ สาม ถ้าได้ อือหือยากเลยไป
หนูมีทางนะ
หนึ่ง
ว้าว ว้าว ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ดีเอาฝั่งนี้ดีกว่า
สอง อืม อืม ได้แค่อันเดียวเอง เต็มก็ไอ้ตังก็ชนะพ่ออยู่แล้ว นั่นไง
กลางนิ้วข้างไหนนะที่มันกินนิ้วน้องอะเล็บน้องอะ
นิ้วกลางมั้ง
อืม
หนูไม่รู้วิธีการเล่นเลยนะเนี่ย คราวนี้พ่อชนะแน่
พ่อได้สอง โอ้ย
หนูก็ได้สอง ต่อไปเป็นตาพ่อ
โอ้ตังหมดไปแผ่นหนึ่งแล้วอ่ะตังชนะ
พ่อก็หมดตั้งแต่แผ่น
แต่โอเคก็สู้กันไปอ้าวสี่ เห็นไหม
ว้าว หนูเห็นเป้าหมายของดิฉันและ
น่าไง
เหลืออยู่ช่องเดียวเองเฮ้ย
เฮ้ย พอได้นี่ นี่ตาพอแล้วนี่ พอก็ได้สองนี่ อืม อ่านับสิเนี่ยเห็นไหม ตังเหลือน้อยกว่าพ่อเหลือเยอะกว่า ตังชนะ ใช่หมดแต่จำนวนไงเนี่ย เห็นไหม
อันนี้อันนี้เหมือนแป้งอย่างนั้นเลยแป้งสกัด
อืม
มา